ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกๆทท่านนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ อี พี นี้ วันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาพูดมาคุย ตามภาษาคนเลี้ยงหมูนะครับ ก็จะมาเป็นการแชร์ประสบการณ์ในการให้อาหารหมูขุนหมู ว่าทำยังไงหมูถึงจะไม่เบื่ออาหาร แล้วก็มันมีวิธีไหนบ้าง ที่ทำให้หมู กินแล้ว เจริญเติบโต ลดต้นทุนได้ ก็เป็นการเปรียบเทียบเป็นการแชร์ประสบการณ์ ตามที่ท่านได้สอบถามเข้ามานะครับก็น่าจะเป็น มือใหม่ๆนะครับก็ยินดีด้วยนะครับที่ ท่านถามเข้ามา ถ้ามีอะไรพอเป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับมีประสบการณ์ผมก็จะแชร์ ให้ได้รับ ฟังกันนะครับ ครับการที่จะขุนหมูให้โต ให้อ้วน ไม่ให้มันเบื่ออาหาร มันก็มีเทคนิคอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าหมูน่ะ นิสัยของเขาเป็นยังไงนะครับ คือหมูนี่เขาชอบกินนะครับ กินเก่ง ยกเว้นเสียแต่ว่า เขาจะมีอาการผิดปกติ เช่นเป็นไข้ หรือพยาธิรบกวนประมาณนี้นะครับ และทีนี้การให้อาหาร ผมจะยกตัวอย่างอยู่สอง วิธีการ นะครับก็คือการให้เป็นเวลา และก็การให้แบบ บุฟเฟ่ ก็คือให้ได้ทิ้งไว้ทั้งวันเลยนะครับให้เต็มที่ให้เช้าแล้วก็เย็นมาดูไม่หมดเติม นะครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันระหว่าง สองอย่างนี้นะครับ ว่ามีข้อดีข้อด้อยอย่างไรนะครับรวมถึง สาเหตุที่ทำให้หมู เบื่ออาหารและก็วิธีแก้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมมีประสบการณ์ทั้งสองอย่างก็คือให้แบบบุฟเฟ่ แล้วก็ให้เป็นเวลา อย่างหมูรุ่นนี้นะครับถ้าจะบอกว่าให้แบบบุฟเฟ่ก็ได้ หรือให้เป็นเวลาก็ได้ เพราะผมจะไม่เอาไว้ให้มากจนเกินไป ผมจะให้อยู่ก็ประมาณสามรอบนะครับคือเช้าเที่ยงเย็น ผมก็จะดู พฤติกรรมในการบริโภคในการกินของเขา วิธีนี้นะครับ มันก็ดีอย่าง เป็นการป้องกัน เป็นการแก้ปัญหาในการที่ หมูเบื่ออาหารด้วยนะครับ คือจะให้บ่อยๆให้ทีละน้อย ท่านลองสังเกตดูครับถ้าท่านให้บ่อย ให้ทีไร เทอาหารให้ทีไรหมูมันจะลุกขึ้นมาบริโภคลุกขึ้นมากินนั่นแหละครับ คือข้อดีของการให้บ่อยๆให้ทีละน้อยแต่ให้บ่อยๆไม่เอาไว้ให้จนล้น ข้อดีของอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ไม่เบื่ออาหารแล้วก็ ไม่เปลืองนะครับ อันนี้อาจจะมีข้อถกเถียงนะครับว่าบางท่านว่ามันก็เปลืองพอๆกันแต่จริงๆแล้วถ้าพินิจพิจารณาดูจริงๆแล้วมันเปลืองน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าการที่ให้เต็มที่ไปเลย เย็นมาทีเดียวค่อยมาดู ก็คือให้เยอะเกินไปนะครับการให้เยอะเกินไป มันก็ดีก็คือเราไม่ต้องไปให้บ่อย แต่ข้อด้อยของมันก็คือ มันทำให้หมู ไม่อยากจะบริโภคอาหารนะครับ อาจจะเกิดการเบื่ออาหาร กลิ่นและรสชาติก็จะไม่ค่อยดีถ้าเราใส่ถังปิดไม่มิชิดนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือจะทำให้มัน คดทิ้งนะครับ มาเหยียบทิ้ง โดยเฉพาะถังแบบบ้านๆเราเนี่ยแบบเปลือยอย่างนี้ใส่ไว้เยอะนี่คดทิ้งแน่นอนนะครับ นี่ก็คือข้อด้อยนะครับ สำหรับว่ามันจะประหยัดกว่ากันหรือไม่ การให้ทีละน้อยแต่ให้บ่อยๆนะ ให้เป็นเวลาเนี่ย ผมว่าข้อแตกต่างก็มีอยู่นะครับเท่าที่ผมมีประสบการณ์นะฮะ การให้เป็นเวลาให้ทีละน้อยเนี่ยจะประหยัดกว่า ไม่ต้องยกตัวอย่าง อะไรมากมายนะครับ ยกตัวอย่างว่าหมูเนี่ย ถ้าเรากำหนดให้บริโภคอาหารตั้งแต่หย่านมเนี่ย ถึงวันจับ กว่าจะได้ร้อยกิโลมันต้องเจ็ดกระสอบขึ้น ถึงแปดกระสอบนะครับถึงจะได้ร้อยนะครับ ถ้ากินแค่เจ็ดกระสอบเนี่ยก็จะได้อยู่เก้าสิบ เก้าสิบแปดหรือเฉลี่ยนะฮะเอาน้ำหนักเฉลี่ยก็ประมาณนั้นแต่ถ้าแปดกระสอบต่อตัวขึ้นไปแล้วเนี่ย หลักร้อยนะครับ และทีนี้ผมมาจับสังเกตจับจุดตรงนี้ผมเคยให้นะครับเมื่อก่อนผมก็ให้แบบบุฟเฟ่เลย มันก็โคตรทิ้งโคตรทิ้ง ให้เก้ากระสอบ สิบกระสอบถึงวันจับก็ได้ร้อยสิบ ร้อยแปดร้อยสิบนะครับ แต่ทีนี้ผมมาให้เป็นเวลา ให้แบบ ทีละน้อย แต่ให้บ่อยหน่อยก็คือสามเวลาแหละครับพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ดูว่าถ้ามันหมดผมถึงเติมนะครับ ผลที่ออกมานะครับแทนที่จะบริโภคถึงสิบกระสอบหรือเก้ากระสอบ ถึงจับเนี่ย แปดกระสอบครึ่งเท่านั้นนะฮะแปดกระสอบครึ่ง หรือเก้ากระสอบ ไม่ถึงสิบสักทีน้ำหนักก็จะออกมาร้อยสิบ ร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบนะครับน้ำหนักเฉลี่ยนะครับ นี่ก็จึงเป็นผลแตกต่าง แต่นี้ผมก็ไม่ละลาบละล้วงในความคิดเห็นของท่านหนึ่งท่านใดนะครับที่เคยให้แบบไหนก็ลองนำไปพินิจพิจารณาดูนะครับเพราะว่าแต่ละคอกแต่ละเล้าก็จะให้ไม่เหมือนกันนะครับ มันก็เป็นหลักการปฏิบัติของใครมันนะครับแต่นี่ก็คือประสบการณ์ ที่ผมมีก็อยากจะมาแชร์ ก็ท่านใด สนใจอยากจะลองนำไปปฏิบัติดู ก็ลองลองได้นะครับไม่เสียหายหรอกครับนะ แต่ใครลองแล้วได้ผล ก็ยินดีด้วยนะครับ จึงสรุปได้นะครับว่าการที่หมูเบื่ออาหารหนึ่งก็เกิดจาก การให้อาหารมากจนเกินไปนะครับ ส่วนวิธีทางแก้ก็คือให้ทีละน้อย แต่ให้บ่อยๆนะครับ ส่วนว่าเปลืองมากเปลืองน้อยก็อยู่ในดุลพินิจนะครับ แต่ไหนแต่ไรนะครับ มันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วครับให้แบบบุฟเฟ่ต์เนี่ยมันคดทิ้งอยู่แล้วนะครับ ปฏิเสธไม่ได้หรอกอันนั้นจะเปลืองกว่านะครับก็ขึ้นอยู่กับท่านแหละครับจะนำไปพินิจพิจารณาสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนเวลาท่านผู้ฟังผู้ชมมาก็ พอประมาณ ก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังและก็รับชม โดยเฉพาะท่านใดเป็นแรงใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แต่มีประโยชน์ใครเข้ามาใหม่ๆก็กดติดตามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอลาไปก่อนแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ